แล้วไฮโซคนนี้คุณอาร์ตแกก็ทิ้งติ่งเอาไว้ไม่กี่ข้อ เช่นอันที่หนึ่งก็คือเอ่อมีพี่สาวเปิดร้านอาหารถูกไหมฮะแล้วก็รู้จักดาราศิลปินเยอะ ซึ่งคุณอาร์ตยืนยันว่าพี่ท่านนี้นิสัยดีน่ารักมากและเป็นที่รักของคนในวงการ
ครับ ผมชอบไปกินมากๆเวลาไปราชบุรี หนึ่งอย่างที่ชอบเลยคือไก่ชวานะฮะหมูผัดพริกเกลือ แล้วก็โรตี
เรียกได้ว่าค่ะงานนี้เนี่ยทำเอาเดือดเลยค่ะแล้วก็ทำเอาบรรดาชาวเน็ตชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองเนี่ยต่อมกระตุกกันกลางดึกเลยเมื่อจู่ๆค่ะทางด้านหมออั้มแล้วก็ทางด้านคุณอาร์ตพศุตม์ได้มีการออกมาโพสต์ฟาดเดือดกันไปโพสต์ฟาดเดือดกันมากลาง เฟซบุ๊ก ทำเอาชาวเน็ตชาวบ้านเนี่ยตกใจกันยกใหญ่ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นหมออั้มกับคุณอาร์ตเนี่ยทะเลาะอะไรกันถึงได้มีการออกมาโพสต์ตอบโต้กันเดือดขนาดนี้ค่ะโดยเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากที่ทางด้านหมออั้มอิราวัตค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความกลาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวซึ่งมีการโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งในโพสต์ของเขาเนี่ยมีการระบุถึงพระเอกกล้ามโตโดยบอกว่าพระเอกกล้ามโตท่านหนึ่งเคยพึ่งพาบุญบารมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าวงการรับละครโฆษณาพรีเซนเตอร์ออกอีเวนต์โดยผู้ใหญ่ท่านนี้เนี่ยไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ไม่เคยหักค่าคอมใดๆเลยแถมตอนสร้างบ้านเนี่ยยังเคยขอยืมเงินผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นค่าดาวบ้านด้วยแล้วกว่าจะผ่อนหมดเขาบอกว่าเป็นปีๆแถมไม่มีดอกทยอยคืนครั้งละหมื่นสองหมื่นแล้วหลังโควิดมาเนี่ยพี่ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็ลำบากเจอวิกฤตทางด้านการเงินธุรกิจที่ทำเจอหุ้นส่วนโกงเกือบจะคิดสั้นแล้วแต่กัลยาณมิตรเนี่ยช่วยเอาไว้เขาลำบากก็เลยไปลองใจพระเอกกล้ามโตซึ่งการลองใจก็เลยไปขอยืมเงินซึ่งเงินเนี่ยไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งกับที่เคยให้แต่พระเอกกล้ามโตกลับปฏิเสธออกมาแล้วบอกว่าไม่มีให้ครับผมไม่มีเงินแล้วก็มีการโทรไปหาผู้จัดท่านนั้นผู้จัดท่านนี้ไปนินทาว่าร้ายไปเมาผู้ใหญ่ท่านนี้คนที่เคยปั้นคนที่เคยช่วยเหลือตอนมาลำบากไม่มีงานแต่กลับกันในโซเชียลพระเอกท่านนี้ที่บอกไม่มีเงินให้ยืมแล้วพยายามแฉผู้มีพระคุณท่านนี้กับโพสต์ลงโซเชียลโพสต์ลง TikTok อวดรวยทุกวันอวยว่าตนเองอ่ะเป็นคนดีอวดเงินเป็นปึกปึกฟ่อนฟ่อนแจกลูกน้องไม่หยุดแจกครอบครัวซื้อรถซื้อทองซื้อทรัพย์สินต่างๆแล้วสุดท้ายหมออั้มก็บอกว่าที่เขียนนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอกจะบอกแค่ว่าคนเนรคุณคนไม่มีวันเจริญแล้วความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวก็จุดๆๆก็สร้างภาพต่อไปเถอะคนเขาเริ่มรู้สันดานรู้พฤติกรรมและจะได้รู้ว่าเวรกรรมมันมีอยู่จริงซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เองเนี่ยทำเอาคนแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าพระเอกกล้ามโตคือใครนะก็อยากรู้กันเพียบซึ่งต่อมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะไม่ได้ปล่อยให้ชาวเน็ตเดาไปไกลคิดกันไปนานว่าเป็นใครกันพระเอกกล้ามโตคือใครเพราะว่าทางด้านคุณอาร์ตพศุตม์เขาเข้ามาเดือดจัดเลยเข้ามาแสดงตัวกลาง เฟซบุ๊ก ของหมออั้มซึ่งเขาบอกว่าคนที่หมออั้มพูดถึงเนี่ยก็คือเขาเนี่ยแหละไม่ต้องมาใบ้หรอกว่าเป็นพระเอกกล้ามโตว่าเป็นใคร ก่อนที่ทางด้านคุณอาร์ตพศุตม์เนี่ยจะติดเครื่องสตาร์ทด่าแบบรัวๆโพสต์อย่างรัวๆเลยค่ะโพสต์ข้ามวันข้ามคืนเลยไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่บอกว่าหรือเป็นคนให้พี่คนนั้นก็คือโพสต์ถึงหมออั้มว่าเป็นคนให้เขามายืมเงินผมเหรอถึงเดือดร้อนแทนเขาขนาดนั้นถึงรู้ทุกเรื่องราวรายละเอียดขนาดนี้อันนี้สงสัยนะครับอยากฟ้องก็ฟ้องได้นะแต่จะเอาอะไรมาฟ้องนะแต่ตอบหน่อยนะว่าพี่เนี่ยเป็นคนให้พี่คนนั้นเขามายืมหรือเปล่าที่บอกว่าผมเป็นพระรองอ่ะไปอ่านซะนะคุณอั้มอิราวัตแล้วจะไปโหนกระแสไหมรออยู่พร้อมกับมีการแท็กไปที่คุณหนุ่มกรรชัยค่ะพร้อมบอกว่าฝากด้วยนะพี่และอีโพสต์ค่ะคุณอาร์ตพศุตม์ก็บอกว่าคุณไม่ต้องมาสนับสนุนครอบครัวผมผมดูแลได้คุณกับผมไม่ได้เจอกันนานแล้วแล้วเรื่องของประกันกับแม่ผมอย่าทำเป็นบุญคุณคุณเป็นคนได้ผลประโยชน์ทั้งนั้นไอ้จุดๆๆซึ่งก็หมายความว่าที่ทางด้านหมออั้มเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องประกันว่ายังสนับสนุนเหมือนเดิมยังส่งเบี้ยเหมือนเดิมนั่นก็คือคุณอาร์ตเขาก็เคลียร์ชัดว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้มาซื้อประกันอะไรให้คุณแม่แต่ว่าคุณแม่ของคุณอาร์ตเนี่ยเขาเป็นคนขายประกันแล้วก็ทางด้านหมออั้มก็เป็นคนมาซื้อประกันกับทางด้านคุณแม่เท่านั้นแล้วส่วนผลประโยชน์เนี่ยก็คือคุณอั้มเนี่ยแหละเป็นคนได้ไปค่ะและเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาท่ามกลางดราม่าดุเดือดสนั่นขนาดนี้คุณอาร์ตพศุตม์ค่ะมีการไปขึ้นไลฟ์กับทางด้านผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างคุณพุทธอภิวรรณกลางดึกเลยหลังจากที่เกิดเรื่องราวพร้อมใบ้คนที่ทักมายืมเงินหรือคนที่เป็นชนวนที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันเดือดขึ้นมาโดยเรื่องนี้ค่ะคุณอาร์ตเนี่ยเล่าว่ามีคนทักมายืมเงินจริงค่ะทักมาตั้งแต่เดือนที่แล้วขอยืมเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทซึ่งไฮโซคนนี้เนี่ยผู้จัดดาราช่องสามรู้จักเยอะเขาเป็นคนกว้างขวางแล้วถ้าถามว่าคนนี้มีพระคุณไหมคุณอาร์ตก็บอกว่าก็เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักเขาชอบทำบุญแต่หลังๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขามีเงินเป็นร้อยร้อยล้านเลยซึ่งตัวคุณอาร์ตเองยืนยันว่าไม่เคยไปยืมเงินใครไม่เคยไปยืมเงินเขาไม่เคยเอาเงินเขามาสร้างบ้านแล้วถ้ามีพระคุณจริงๆ สิบยี่สิบ ล้านเนี่ยคุณอาร์ตก็บอกว่าก็ให้ได้แต่นี่ไม่มีแล้วไฮโซคนนี้เนี่ยคุณอาร์ตก็บอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเงินเนี่ยอาจจะไปอยู่กับพี่สาวเขาหมดก็ได้ซึ่งคุณอาร์ตบอกว่าเขามีการส่งไลน์มายืมเงินตนเองจริงซึ่งตนเองก็เห็นแล้วแต่ไม่อ่านทางนั้นเนี่ยไฮโซท่านนี้จึงมีการทักไปหาแม่คุณอาร์ตเช่นเดียวกันตอนประมาณตีสองตีสามซึ่งคุณอาร์ตก็บอกว่าไม่อยากปฏิเสธก็เลยเลือกที่จะไม่อ่านไลน์และมีผู้จัดการดาราชื่อดังคนหนึ่งเขาคงน่าจะคุยกันไปพูดว่าหรือว่าอาร์ตมันยุ่งไม่ก็รวยจนลืมคนอื่นซึ่งคุณอาร์ตก็เลยโทรหาพี่คนนี้ว่าพูดจริงไหมซึ่งเขาบอกว่าตัวเขาไม่ได้พูดเขาเลยมีการอธิบายให้ฟังว่าที่ให้ยืมไม่ได้เนี่ยเพราะว่าซื้อรถตู้ไปแล้วสองคันมันให้ไม่ได้และคุณอาร์ตพศุตม์เนี่ยก็ยังใบ้อีกค่ะว่าไฮโซรายนี้ค่ะมีร้านอาหารแล้วเคยที่จะคิดสั้นด้วยซึ่งเขาก็บอกว่าไฮโซรายนี้เนี่ยอาจจะเอาเรื่องนี้ไปพูดกับทางด้านหมออั้มแล้วหมออั้มจึงเป็นเหตุให้หมออั้มเนี่ยออกมาโพสต์กลาง เฟซบุ๊ก ในครั้งนี้ค่ะซึ่งงานนี้ค่ะก็ทำเอาทางด้านคุณพุทธอภิวรรณค่ะถึงกับร้องขึ้นมากลางไลฟ์เลยว่าคุณอาร์ตเนี่ยใบ้เยอะมากๆค่ะก็เอาเป็นว่าอีกไม่นานเนี่ยก็คงจะมีเฉลยออกมาค่ะว่าไฮโซรายนี้เป็นใครค่ะ
ไฮโซคนนี้คุณอาร์ตแกก็ทิ้งติ่งเอาไว้ไม่กี่ข้อเช่นอันที่หนึ่งก็คือเอ่อมีพี่สาวเปิดร้านอาหาร
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็รู้จักดาราศิลปินเยอะ
อืม
คือล่าสุดเนี่ย แหล่งข่าวเล่าดิเล่าดิ
ก็พอเราได้พอเราได้เบาะแสเนาะต้องบอกอย่างนี้หลังจากที่เมื่อคืนนี้ไลฟ์ไปก็ก็เลยลองไปสืบสืบดูครับก็สืบหลายหลายแหล่งข่าวก็มีที่มาว่าน่าจะเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งที่หนึ่งก็คือเขาเปิดร้านอาหารครอบครัวเปิดร้านอาหาร
อืม อืมอืม เราต้องใส่มือถือว่ะโอ๊ต ขี้เกียจย้ายเครื่องเอาไอแล้วต่ออะไรไอแล้วต่อเออ
อ่าได้ ได้ครับเขาเปิดร้านอาหารแล้วก็เอ่อมีธุรกิจแล้วก็ถือว่าอะไรนะอีก point หนึ่งก็คือเรื่องของการไปสนิทกับผู้จัดสนิทกับศิลปินดาราค่อนข้างจะเยอะเนี่ยเราก็เลยลองไปดูจนกระทั่งเราไปเจอคนคนหนึ่งแล้วเราก็เข้าไปก็เจอว่าสนิทจริงมีการ
อืม อืม
ถ่ายรูปกับศิลปินดาราผู้จัดเยอะหลายคน
จริงป่ะ โอ้ยผมเห็นนี่ด้วย เออมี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 ถ่ายรูปถ่ายรูปกับ
มีภาพ มีภาพคู่
คือไฮโซถ่ายรูปกับหมออั้มด้วย
อ่า
ด้วยแล้วก็ อาร์ตไม่ได้บอกนะนี่คือความเผือกของพวกเราเองเนี่ยนะฮะคุณอาร์ตคือนักข่าวมันต้องเผือกอ่ะ
ครับ
คือสายบันเทิงสายบันเทิงตอนนี้เขาต้องหาแหละว่าไฮโซคนนี้คือใครจนกระทั่งเราก็เลยไปส่องเขา
อืม
พอเราไปส่องบุคคลคนนี้ซึ่งไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่แนวโน้มอาจจะเป็นพี่ท่านนี้
ครับ
ซึ่งคุณอาร์ตยืนยันว่าพี่ท่านนี้นิสัยดีน่ารักมากและเป็นที่รักของคนในวงการ ปรากฏว่าเราก็ไปเจอว่าเฮ้ยหมออั้มก็ถ่ายรูปคู่กับไฮโซท่านนี้
ครับ
หมออั้มก็ถ่าย แล้วก็จะมีคลิปที่เป็นคุณอาร์ตพศุตม์ถูกไหมฮะ
ครับ
เขาก็น่าจะรักแล้วก็สนิทกับไฮโซท่านนี้จริงๆเพราะอย่างที่คุณอาร์ตยืนยันว่าเคารพไฮโซท่านนี้แต่ไม่ใช่ผู้มีพระคุณเพราะฉะนั้นหมออั้มอย่าเอามาโยงตรงนี้ ปรากฏว่าในคลิปนี้มันก็มีคลิปหนึ่งเห็นบอกอาร์ตเนี่ยเขาเคยไปรีวิวร้านอาหาร
ครับ
ใช่ป่ะเป็นยังไงนะไหนเล่าสิ
ก็เขามีการคือต้องบอกว่าเป็นคนที่ถูกระบุที่เราสงสัยว่าอาจจะเป็นไฮโซ
อืม
เขาโพสต์คลิปคลิปนี้ไว้เป็นคลิปชายโพสเองแล้วก็เป็นคุณอาร์ตที่กำลังพูดรีวิวแหละถึงร้านอาหารร้านนี้ว่า
โพสเอง อืม
อาหารดีอะไรเงี้ยก็คือทั่วไปแล้วก็บอกว่าผมไม่ได้ได้รับค่าจ้างมานะแต่เหมือนว่ายืนยันการันตีให้ลองไปกันได้ประมาณนี้มันก็เลยไปเชื่อมโยงกันอีกว่าเออในในอดีตเขาอาจจะมีความสนิทสนมกันจริงๆคืรับ
อ ม มีเสียงไหมมีเสียงไหมเอาแต่เสียงนะไม่ต้องดูหน้าก็ได้เป็นเสียงคุณอาร์ตพศุตม์เดี๋ยวดูหน้าปุ๊บรู้เลยว่ามาจากใครเนี่ยนะฮะ
มีมี อะไร
ครับ
อ่าอ่าไม่ใช่
ก็จะมาแนะนำร้านอาหารอร่อยที่ราชบุรีนะฮะ
เซ็นเซอร์ยังตัวเนี้ย ไม่เซ็นเซอร์ยังเซ็นเซอร์ยัง
เซนเซอร์แล้วครับเซนเซอร์แล้วเป็นตัวออกอากาศ
เป็นร้านชื่อ
อ๋อแป๊บหนึ่งเซ็น
นี่ไงดับแล้วครับ
ครับผมชอบไปกิน
อ่าให้
อ่า
มากๆ
รอบหนึ่ง
หนึ่งอ่าให้ดูก็ได้อันนี้อันนี้ดูได้แล้วนะ ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะนี่
สวัสดีครับผมอาร์ต พศุตม์นะครับ ก็จะมาแนะนำร้านอาหารอร่อยที่ราชบุรีนะฮะ เป็นร้านชื่อ ครับ ผมชอบไปกินมากๆเวลาไปราชบุรี หนึ่งอย่างที่ชอบเลยคือไก่ชวานะฮะหมูผัดพริกเกลือ แล้วก็โรตี เนื้อก็ได้ไก่ก็ได้นะฮะแต่ว่าที่เมนที่ที่ร้านเนี่ยจะมีข้าวผัดเกลือด้วยอร่อยมากๆจ้างรีวิวนะ
นี่แสดงว่าอาร์ตเขาก็สนิทจริง ถ้าเป็นท่านนี้นะแสดงว่าคุณอาร์ตเขาก็สนิทจริง นี่คืออย่างนี้ วันนี้ไอซ์ใช่ป่ะที่โทรหา ไม่ใช่ไม่ใช่ไฮโซท่านเนี้ย
ใช่พยายามโทร
เออเล่าดิเป็นยังไงบ้าง
ก็ คือจริงๆก็ติดต่อไปทุกช่องทางที่จะติดต่อได้ครับก็ทักไปทั้งในโซเชียลในในในไลน์ในในแอปบ้านอะไรนะ
เอออย่าพูดเดี๋ยว
บ้านเขียวบ้านเขียว I love TikTok I love TikTok
อะไรนะผู้บริหารไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พูดพูดไม่ได้ I love TikTok ไม่ได้ชื่ออะไรผู้บริหารชื่ออะไร จานอะไรนะ
จางอี้หมิง
I love จางอี้หมิง I love จางอี้หมิงคนไทยชื่ออะไรนะ
คุณ
ปกรณ์
I love คุณประกรณ์ I love คุณธนะอะไรนะ
คุณธนพล
I love คุณธนพลผู้บริหาร TikTok เออคนจีนชื่ออะไรนะ
จางอี้หมิง
จางอี้หมิง
I love จางอี้หมิง I love จางอี้หมิงตบปากแตกเลยนะอุตส่าห์ช่างสร้างช่องมาแปดวันเดี๋ยวช่องปลิวนี่ฮะ เอาใหม่นะ
เมื่อกี้ไงต่อนะ
I love จางจางอี้หมิงใช่ป่ะ
จางอี้หมิง
I love จางอี้หมิงบอกเขาหน่อยนะเออบอกบอก TikTok ประเทศจีนนะ I love จางอี้หมิงนะเออนี่ตบปากแตกเลยนะสร้างช่องมาแปดวันนะเดี๋ยวช่องปลิวนะ คุณอาร์ตก็ยังไม่เอ่ยเลยเออ
ครับเออ
โทรไปหาไฮโซแล้วยังไงต่อ
ก็โทรไปโทรไปหลายสายโทรติดนะครับโทรติดแล้วก็แต่ต้องบอกว่าเหมือนปลายสายน่าจะไม่ไม่น่าจะไม่สะดวกหรือเปล่าก็ไม่ได้รับ
เออ นี่เราเปิด
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์